มาแกข้าวหน้าเป็ดหนึ่งกล่อง เออเลิศ คือตอนนี้ก็คือขายทุกอย่างแล้วเนาะ ข้าวหน้าปงหน้าเป็ด ขายทุกอย่าง เปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำลงไป เราจะลวกผักก่อนเนาะ เราจะลวกผักก่อน แล้วก็ใส่เกลือลงไป การลวกผักใส่เกลือเนี่ยจะทำให้ผักสีเขียว เออ จะทำให้ผักสีเขียวเนาะ ใส่เกลือ แล้วก็รอให้น้ำเดือด รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดนะ เราก็จะใส่ผักลงไป วันนี้จะใช้เป็นผักคะน้าเนาะ ใช้เป็นผักคะน้า เออ ใส่ผักลงไป จะบอกถึงที่มาที่ไปของการขายข้าวหน้าเป็ด เพราะว่าฉันได้เป็ดมาจาก FC เนาะ ได้เป็ดมาจาก FC ก็คือ เป็ดพะโล้ เออ ข้าวหน้าเป็ดพะโล้เนาะ FC บอกว่าให้ฉันเอาไปต่อยอด ฉันก็เลยเอามาต่อยอดเนาะ เห็นปะ ผักก็จะเขียวๆ สวย อันนี้ก็ต้มลวกไปให้เขาสลดๆ หน่อยเนาะ ถ้าเขาไม่สลดก็คือด่ามันเลย ถ้ามันไม่สลด ถ้าพูดอะไรแล้วไม่สลดก็ด่าเนาะ ด่าอย่างเดียว กูจะวีนอะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วก็ตักขึ้น ตักขึ้นพอปิดแก๊ส เอาให้แค่พอกรอบๆ เนาะ เอามาน็อกน้ำเย็น เอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นเนาะ เออ มันเลิศ ทีนี้ดูก่อน เป็ดเขาสับยัง สับแล้ว เป็ดสับแล้ว ก็คือเสิร์ฟเนาะ เสิร์ฟ ทีนี้เราก็วางผักไปข้างๆ เนาะ วางผักไปข้างๆ จริงๆ แล้วฉันก็ไม่อยากขายหรอกเนาะ ฉันไม่อยากขายหรอก ฉันอยากทำ ใส่ผักไปข้างๆ แบบนี้ เลิศๆ เนาะ เลิศๆ ใส่ไปข้างๆ แบบนี้ คะน้าที่เป็นก้านอ่อนๆ นี่คือเลิศ เลิศมาก จะบอกให้ แล้วก็คือวันนี้ฉันจริงจังมากเลยนะ ก็อยากทำให้แบบอีเจ๊ข้าวน้อยมันกินด้วยเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นการสมนาคุณแล้วกัน กล่องนี้ฉันจะไม่คิดตังค์ไม่คิดอะไรเลยเนาะ ฉันจะถือว่าเป็นการตอบแทนเนาะ ให้กับลูกค้า VIP ท่านนี้ก็คืออีเจ๊ข้าวน้อยเนาะ เราก็จะทำการใส่ไข่ ไข่ต้มเนาะ ไข่ต้ม ลงไปหนึ่งฟอง เออ เลิศๆ สวยงามมาก แกน่ากิน เสร็จแล้วเราก็ทำการเรียงเป็ดลงไป ข้าวหน้าเป็ดนะเนาะ โอ้ย มันหยิบยากจังวะ ข้าวหน้าเป็ด เออ เลิศๆ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเป็ดแท้ๆ เลยนะแก เออ อันนี้คือหน้าเป็ดของฉัน ฉันแถมปากเป็ดให้หน่อยด้วยอะ แถมปากเป็ดไปให้นิดนึงเนาะ ฟินๆ เนาะ ฟินๆ บอกเลยว่าฟินๆ แก มันเลิศ นี่คือข้าวหน้าเป็ดแบบสูตรดั้งเดิม สมัยที่อยู่ในวังอะเนาะ เขาก็ทำข้าวหน้าเป็ดประมาณนี้แหละแก แล้วก็มีนี่ก็จะมีน้ำจิ้มด้วยเนาะ มีน้ำจิ้มให้เสร็จสรรพเลยแก คือร้านนี้คือ เป็นร้านเป็ดพะโล้ที่ FC ฉันซื้อมาก็คือเลิศ รสชาติดีมากเลยเนาะ ทีนี้ถ้าแกอยากกิน